สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวทาแร่ทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรดากิจพิทักษ์ค่ะ เราทั้งสองคนค่ะ เป็นนักโภชนาการ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ You are what you eat คุณทานอย่างไรได้อย่างนั้น คงเป็นสำนวนทุกท่านคุ้นหูกันอย่างดีนะคะ ถ้าเรารับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องล่ะคะ เราก็จะมีปัจจัยการเกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ
และถ้าเรายิ่งทานอาหารที่ไม่ถูกใจล่ะคะ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอาหารที่ชอบ หรือการทานอาหารตามใจตัวเองนะคะ แต่หมายถึงอาหารกับหัวใจค่ะ ต้องเลือกทานให้ดีกับหัวใจของเราด้วยนะคะ ซึ่งหลอดเลือดหัวใจมีหน้าที่สำคัญในการนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นหากเกิดความผิดปกติกับหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็นตีบ แตกหรือตัน ย่อมส่งผลให้หัวใจขาดเลือด และอาจเกิดอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
ซึ่งเราจะพูดถึงโภชนาการที่เหมาะสมกับโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันค่ะ การที่เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายค่ะ แต่ถ้าเรารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์จะทำให้ก่อเกิดโรคค่ะ ซึ่งสาเหตุที่พบบ่อยคือ ผู้ป่วยที่เกิดโรคเบาหวาน ความดัน ไขมัน ภาวะอ้วนลงพุง และการสูบบุหรี่ค่ะ
หากพูดถึงโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สิ่งที่เราต้องป้องกันก็คือการป้องกันการเกิดการอุดตันในหลอดเลือดค่ะ สิ่งสำคัญอันดับแรกคืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะ โดยในที่นี้เราจะพูดถึงคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ค่ะ เพราะถือเป็นกลุ่มไขมันที่อันตรายค่ะ หากรับประทานมากเกินไปก็จะก่อให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้ค่ะ
เป็นไขมันที่ร่างกายสามารถผลิตขึ้นได้เองส่วนหนึ่ง และยังได้จากการรับประทานอาหารประเภทกลุ่มไขมันที่มาจากสัตว์ค่ะ ได้แก่เนื้อสัตว์ติดมัน ไข่แดง เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล หรือเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ เช่น ชีส ไส้กรอก เบคอน ไอศกรีม ฟาสต์ฟู้ดค่ะ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง จะสะสมบริเวณผนังหลอดเลือด จะทำให้เกิดการตีบตันได้ค่ะ
เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล คือประเภทของคอเลสเตอรอลค่ะ ซึ่ง เอช ดี แอล นะคะ ก็คือไขมันตัวดีค่ะ ได้จากการรับประทานอาหารประเภทกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงค่ะ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว แนะนำให้รับประทานไม่เกินวันละหกช้อนชาต่อวันค่ะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มถั่วเปลือกแข็ง ถั่วแอลมอนด์ แมคคาเดเมีย มะม่วงหิมพานต์ แนะนำให้ทานไม่เกิน เก้า เม็ดต่อวันค่ะ รวมถึงเนื้อปลาและอะโวคาโดค่ะ เอช ดี แอล สามารถเพิ่มขึ้นได้จากการออกกำลังกายด้วยนะคะ เช่น จะออกกำลังกาย วิ่ง แอโรบิก หรือว่าปั่นจักรยานก็ได้ค่ะ จะสามารถเพิ่มไขมันตัวดี เอช ดี แอล ได้เช่นกันค่ะ
ส่วน แอล ดี แอล คือไขมันตัวไม่ดีที่เราได้รับประทานจากอาหารกรดไขมันอิ่มตัวสูง ได้แก่ เนย ไขมันจากสัตว์ กะทิ ไข่แดงค่ะ และอาหารที่มีไขมันทรานส์ได้แก่ มาการีน เนยขาว ครีมเทียม ที่อยู่ในส่วนประกอบของอาหารประเภทเบเกอรี่ และขนมขบเคี้ยวค่ะ
ไตรกลีเซอไรด์นะคะ จะสังเคราะห์ขึ้นได้จากที่ตับค่ะ โดยจะได้รับจากการรับประทานอาหารประเภทไขมันบวกข้าวแป้งค่ะ เช่น ของชุบแป้งทอด กล้วยแขกนะคะ แล้วก็ถั่วทอดค่ะ รวมถึงเครื่องดื่มน้ำตาลแฝงค่ะ แอลกอฮอล์ เครื่องดื่มชูกำลัง ถ้ามีไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ก็จะส่งผลต่อผนังหลอดเลือดเช่นเดียวกันค่ะ ควรรับประทานไขมันให้เหมาะสมกับหัวใจ เพื่อป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลด เลี่ยง การรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง ประเภทเนื้อสัตว์ติดมัน แปรรูป แกงกะทิ และของทอด สอง ลด เลี่ยง การรับประทานอาหารที่มีไขมันทรานส์ เช่น มาการีน ครีมเทียม และก็นมข้นจืด ซึ่งมักพบในเบเกอรี่และอาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะ ไขมันทรานส์จะเพิ่มระดับ แอล ดี แอล หรือไขมันเลว และไปลดระดับ เอช ดี แอล ซึ่งเป็นไขมันดีค่ะ
สาม เลือกใช้น้ำมันให้เหมาะสมที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง ได้แก่ น้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลือง ซึ่งจะเหมาะกับประเภทผัด หรือน้ำมันรำข้าว จะได้ทั้งประเภทผัดและทอดค่ะ แต่อย่างไรก็ควรใช้ปรุงประกอบในปริมาณที่พอควรค่ะ หรือการปรับเปลี่ยนเมนูอาหารให้มีการใช้น้ำมันให้น้อยลง ประเภทเมนู ต้ม อบ นึ่ง ยำ ให้หลีกเลี่ยงน้ำมันที่มาจากสัตว์ น้ำมันปาล์ม และน้ำมันมะพร้าวค่ะ
นอกจากหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงแล้ว ก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม อาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูง เช่น อาหารปรุงสำเร็จรูปแช่แข็งพร้อมทาน ขนมกรุบกรอบ ไข่เค็ม ปลาตากแห้ง ปลาเค็ม เป็นต้น อีกทั้งหลีกเลี่ยงอาหารจำพวก ขนมหวานและเครื่องดื่ม ที่มีปริมาณน้ำตาลสูง จำคำง่ายๆนั่นก็คือ ลด หวาน มัน เค็มค่ะ
อย่างไรการเลือกรับประทานอาหารต้องทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และหลากหลายอย่างเหมาะสมค่ะ โดยเฉพาะการทานผลไม้ตามสวน เพิ่มผักต่างๆ เพื่อที่จะได้ใยอาหารช่วยดูดซับระดับไขมันในเลือด เป็นแหล่งวิตามินเกลือแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ดังนั้นการดูแลสุขภาพหัวใจด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่ดี จะช่วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจ และทำให้หลอดเลือดหัวใจแข็งแรงในระยะยาวค่ะ
หัวใจอกหักไม่นานก็หาย แต่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันอาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ สวัสดีค่ะ